สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางนะคะ หุ้น จีน vip ทุกคน เช้าบ่ายนะคะวันที่ เดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคนวันเสาร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะแยกรอบเช้าและบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ สามสิบก่อนทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดนะคะว่า ทุกคนจะตามต่อหรือไม่จะชอบหรือไม่นะคะ สำหรับวันที่สามสิบเนาะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าอยู่ที่ สี่และสามนะคะรอบเช้ามาศูนย์ สอง แปด สาม สองเด่นมาสามทุกคนจะจับคู่หลุดสี่สองจับให้เด้สามสองบริจับคู่ให้นี่แหละพี่น้องจับคู่หนึ่งจะได้คู่หนึ่งนะคะทุกคน รอบบ่ายนะคะจะให้ศูนย์และเก้ามาหนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ เก้าเข้าคู่ตัวเด่นสี่เก้าเก้าสี่รอบเช้าเลขเด่นประจำวันหลุดรอบบ่ายมาเลขหนึ่ง นะคะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้มา สี่เก้าเก้าสี่ตัวเด่นมาสามเก้าสี่ สามสี่เก้าเนาะค่ะทุกคนแล้วเจ้ามือค่ะพี่น้อง ห้าลังมือกับเข่าดีห้าลังมือกับลุดมิดจัดนะคะทุกคนไม่สามารถทราบได้จริงๆ เนาะค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดวันเสาร์ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้รอบเช้าจะได้สี่และสาม มาดูคู่ความน่าจะเป็นสี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่ สี่สามสามสี่ เดี๋ยวนะคะทุกคน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามค่ะทุกคนค่ะ สามเก้าเก้าสามสามแปดแปดสาม สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามศูนย์ศูนย์สาม เด่นรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ค่ะอยู่ที่เก้าและแปด มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า คู่ความน่าจะเป็นเนาะทุกคน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าสี่สี่เก้า มาแล้วนะคะทุกคนวันที่สามสิบทุกคนไม่ชอบตัดออกได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แปดเก้าเก้าแปด แปดสี่สี่แปด แปดสามสามแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสองสองแปด แปดห้าห้าแปดค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ สี่สาม เก้าแปด นะคะสี่ขา สี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่สามสามสี่ สามเก้าเก้าสาม สามแปดแปดสาม เก้ากับแปดรอบปลาย เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า แปดเก้าเก้าแปด แปดสี่สี่แปด แปดสามสามแปด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ที่ท่านชอบค่ะ เลขเด่นประจำวัน อยู่ที่ สักครู่นะคะทุกคน วันเสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสองนะคะ เบิ้ลประจำวันเจ็ดเจ็ดและสองสอง เลขเจ็ดกับเลขสองนี้ เอฟ ซี สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เด่นรอบเช้าสี่และสาม เด่นประจำวันเจ็ดและสองเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่ ไม่ติดคู่ตัวเด่น สามค่ะ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามสองสองสาม เก้ากับแปดและเจ็ดกับสองเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสองสองเก้า แปดค่ะ แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสองสองแปด ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะมักก็ตามใดค่ะพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ